สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากการประกาศของ ไอชีอี นะคะ ที่เลื่อนการออกอากาศ Youth With You ซีซั่นสาม ของเราออกไปนะคะ ทำให้พวกเราเนี่ยไม่ได้เห็นการ on stage ของเด็กฝึกนะ ในวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ และวันนี้แอดมินมีภาพตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เริ่มจากการปล่อยภาพนิ่งนะคะ ที่สะกดใจ เอฟ ซี และเรียกได้ว่าแค่เห็นภาพนิ่งเนี่ยก็เดือดสุดๆกันแล้วล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสุดหล่ออย่างน้องโทนี่นะคะ ที่วันนี้ไม่ปุกปิกอีกต่อไปนะคะ แล้วบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์มากๆ โดยเฉพาะการแสดงออกทางใบหน้าของเขาเนี่ย ช่างเป็นสายตาที่ดึงดูดสุดๆเลยล่ะค่ะ และหนุ่มหล่อมากความสามารถคนต่อมานะคะ ก็คือหลัวอี้โจนะคะ เมื่อแอดเห็นลุคนี้ของหลัวอี้โจเนี่ย ต้องบอกเลยว่าทำไมช่างเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่แบบนี้เนี่ยแล้วดูแววตาในการ on stage ของหลัวอี้โจนะคะ เรียกได้ว่ามีพลังทำลายล้างสุดๆไปเลยค่ะ หนุ่มคนต่อมานะคะ คือสือชีนะคะ การ on stage ครั้งนี้สือชีของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ สือชีของเราได้โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ไม่ได้ปุกปิกอีกแล้วนะจ๊ะ ส่วนคนต่อมาที่แอดมินเห็นภาพแล้วต้องพูดถึงก็ต้องเป็นน้องนีโม่นะคะพอเห็นภาพนิ่งของน้องนีโม่นะ แอดมินนี่ร้องว่าอือหือออกมาเลยนะคะ เพราะว่าน้องนีโม่เนี่ยได้สลัดคราบหนุ่มน้อยน่ารักออกไปหมดแล้วจ้าสำหรับ stage นี้นะ นี่แค่ภาพนิ่งนะคะเนี่ย และต่อไปก็คือคนที่แอดมินรอคอยนะคะ ก็คือพี่เหลียงเซินของเรานั่นเองนะคะ เห็นภาพนิ่งแล้วปลื้มปริ่มความฟินระดับสิบนะคะ กับลุคสุดเท่ของพี่เหลียงเซินนะ และแอดมินนะได้ไปดู fancam ของพี่เหลียงเซินมาด้วยนะคะ ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าในการ on stage ครั้งนี้พี่เหลียงเซินของเราเนี่ย dance ได้แซ่บมากๆเลยละจ้า คนต่อมานะคะ คนสวยของแอดนะคะ ซุนอิงฮาวนะคะ ภาพนิ่งของเธอสวยจริงๆค่ะ สวยมากจริงๆนะ ยิ่งแต่งหน้าแบบนี้นะ ยิ่งสวยเข้าไปอีก แอดมินบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่สวยจริงๆ สวยกว่าผู้หญิงอีกอะ เอาจริงๆนะ และแอดมินก็แอบเป็นห่วงซุนอิงฮาวด้วยนะคะ เพราะว่าได้ยินมาว่าเธอได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าอยู่ด้วยนะ และครั้งนี้เนี่ยซุนอิงฮาวของเราเนี่ยได้ on stage เดียวกับน้องโทนี่ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า tag team พลัง สอง เอ ซึ่งเป็น stage ที่น่าดูมากๆเลยนะคะ และหนุ่มคนต่อไปนะคะ แอดมินเชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องรอชมเขาอยู่นะคะ นั่นคือหนุ่มที่หล่อเข้มที่สุดในซีซั่นนี้แล้วนะคะ ต้วนซิงซิงของเรานั่นเอง แต่พอเวลาแอดมินเห็นชุดที่ต้วนซิงซิงใส่แล้วเนี่ย แอดมินก็รู้สึกว่าคนหล่อนี่ใส่อะไรก็ดูดีนะคะ เพราะดูจากชุดเนี่ยแอดมินว่าถ้าเป็นคนอื่นใส่เนี่ย คือไม่น่ามองเหมือนต้วนซิงซิงใส่แน่นอนอะนะ และแอดมินก็ได้ไปดู fancam ของต้วนซิงซิงมาด้วยนะ บอกได้คำเดียวเลยอะว่าต้วนซิงซิงอะเขาเต้นได้เก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และคนต่อมานะคะซุนอี้หางนะคะ หนุ่มหล่อคนนี้นะคะ แอดมินได้ข่าวมาแว่วๆนะคะ ว่าในการ on stage ครั้งนี้ซุนอี้หางของเราเนี่ยจะได้เป็น center อย่างแท้จริงด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยล่ะค่ะและหนุ่มคนต่อไปนะคะ เหลียนหวยเหวยนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยวเหลียนนะคะ ในการ on stage ครั้งนี้เราจะได้เห็นเสี่ยวเหลียนแรปด้วยนะเออ ซึ่งแอดมินนะก็อยากดูมากเลยนะ เพราะว่าเหลียนหวยเหวยเนี่ยเขาเป็นคนสนุกเฮฮาและแอดมินเชื่อว่าเวลาเขาแรปอ่ะมันต้องมันแน่นอนเลยอะ และสำหรับคนต่อมานะคะ ปรมาจารย์การ dance อย่างอาจารย์หลิวจิ้น แต่ว่าแอดมินดูจากภาพนิ่ง เอ๊ะ หรือว่าครั้งนี้หลิวเหล่าซือของเราเนี่ยจะมาในสาย vocal นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยล่ะค่ะ และเรียกได้ว่าแค่เห็นภาพนิ่งเนี่ย ก็อยากให้ถึงวันพรุ่งนี้ไวๆนะ เพื่อได้ดูการ on stage ของบรรดาเด็กฝึกที่พวกเราชื่นชอบกันนะคะ และแอดมินหวังว่าวันเสาร์นี้เนี่ย รายการ Youth With You Season สาม จะออกอากาศตามปกตินะคะ และเพื่อนๆอยากชมการ on stage ของใครมากที่สุด เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีจ้า